ครึ่งปีผ่านไป ตึกสตงเป็นยังไงบ้าง บ้าง จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ตึกสตง หรืออาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เกิดพังถล่มลงมา ทำให้มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเก้า คน และสูญหาย เจ็ด คน ซึ่งถือเป็นโศกนาฏกรรมการก่อสร้างครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ผลสอบสวนชี้ การออกแบบและก่อสร้างไม่เป็นไปตามกฎหมาย ผนังรับแรงเฉือน และวัสดุที่ใช้ต่ำกว่ามาตรฐาน จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ตลาดอสังหา เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เริ่มจากผู้พัฒนาโครงการที่ต้องโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่สร้างเสร็จแล้วขาย แต่ต้องเปิดเผยมาตรฐานการก่อสร้าง อาจรวมถึงชื่อวิศวกรและผู้ควบคุมงาน ด้านผู้ซื้อและนักลงทุนก็โฟกัสไปที่ความปลอดภัย มากกว่าการมองที่ทำเลอย่างเดียว ธนาคารและสถาบันการเงิน ก็เข้มงวดขึ้นในการปล่อยสินเชื่อ ไม่ได้ดูแค่ยอดขายหรือศักยภาพตลาด แต่ยังพิจารณาด้านวิศวกรรม เพื่อประเมินความเสี่ยงในการปล่อยกู้ ในมุมของคดีความ ตำรวจได้ออกหมายจับ สิบเจ็ด ราย จากทั้งอิตาเลียนไทยและไชน่าเรลเวย์ นอกจากนี้ยังพบเครือข่ายโนมินี และการฮั้วประมูลก่อนส่งสำนวนต่ออัยการและปปช ด้านการเยียวยา ครอบครัวผู้เสียชีวิตบางส่วน ได้รับการชดเชยแล้ว แต่หลายครอบครัวยังต้องรอการตรวจสอบ นี่ไม่ใช่เพียงโศกนาฏกรรม แต่คือภาพสะท้อนถึงความปลอดภัยด้านวิศวกรรมของวงการอสังหาไทย